สวัสดีค่ะ มีกล่องมาค่ะ แย่งกันเข้ากล่องใหญ่เลยนะคะ เด็กๆ มาลุมกล่องกันใหญ่เลย ไหนใครแย่งได้ ใครแย่งเข้าไปในนั้นได้ อ๋อ ทองกวาว ตอนแรกเป็นทองเอกนะคะ อยู่ในนั้น แล้วก็มาลุมกันใหญ่เลย ไหน อ๋อ ทองสุก ทองสุกอยู่ในนั้น ทองสุกอยู่ในกล่อง ทองกวาวอยากเข้าบ้างเหรอลูก ทองสร้อยก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร หนูก็อยากเข้าเหมือนกันใช่ไหมคะ เออ ทองสุกยึดเลย ไม่ให้ใครเข้าเลย หนูยกยึดคนเดียวเลยเหรอลูก อืม เด็กในกล่องเหรอลูก หนูเป็นเด็กในกล่อง เด็กในกล่องปลอดภัยกันนะลูกเนาะ เด็กในกล่องปลอดภัยดี เย่เย่ <laughs> พากันเย่ เย่อยากให้ออกมาใช่ไหมลูก หนูจะได้เข้ามั่งใช่ไหม อืม เล่นกันเบาๆลูกเล่นกันเบาๆอ่ะแย่ให้ออกมามั่งหนูจะได้เข้ามั่ง ทองสร้อยหนูสู้พี่ทองทิวไม่ไหวนะลูก พี่ทองทิวตัวใหญ่นะไม่เอาเล่นกันเบาๆลูก เล่นกันเบาๆ เล่นกันเบาๆ ส่วนมากทองทิวจะชอบแย่กับทองสร้อยนะคะ เห็นไหม หนูมีวิธีนะเนี่ยออกมาได้เลยเห็นเปล่า อืมอืมอืม ทองสุกอยากเอากล่องคืน ทองสุกอยากเอากล่องคืน ทองสร้อยบอกหนูเข้าได้แล้วหนูออกยาก หนูไม่ยอมออกแล้ว รวมตัวหนูแล้วใช่ไหมลูก อืม ช่วยกันช่วยกันทองทิวกับทองสุก ไหนดูสิ อืม เบาๆลูกเบาๆไม่เอาไม่เอาอย่าทำน้องนะ รักกันรักกันรักกัน รักกันพอลูกรักกันพอ อายถุงทองเขาเนี่ยถุงทองก็นั่งมองเนี่ย ฮะ ถุงทองก็นั่ง อยู่กับเท้าแม่มองเนี่ยมองเขาเล่นกันใช่ไหมลูก อื ม ไหนดูสิ ทองสร้อยจะยอมออกมาไหม ทองสร้อยจะยอมออกมาไหมดูสิ อืม ไม่ยอมออก ยึดแล้วยึดเลยนะลูก อืมออกไปแล้ว ออกไปแล้วโอ้พอถุงทองขึ้นนั่งเหยียบบนหัวออกเลยใช่ไหมลูก เข้าไหมหนูเข้าไหม ไม่เอาพี่ทองทิวไม่เอาลูก พี่ทองทิว พี่ทองทิวจะทำอะไรอายถุงทองบ้างสิเนี่ยถุงทองนั่งมองอยู่หืม ฮะ อายแม่อายถุงทองบ้างลูก ขอบคุณนะคะ ที่ติดตาม